นี่นะคะ หน่อไม้อัดถุงนะคะเนาะ เรานึ่งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ มันจะสวยนะคะเนาะ นี่นะคะเนาะ เรานึ่งแล้วมันก็จะสวยแบบนี้นะคะเนาะ นี่นะคะ อ่อนมากเลยนะคะเนาะ หอมด้วยนะคะเนาะ หน่อไม้นะคะเนาะ หน่อไม้อัดถุงนะคะเนาะ พร้อมส่งนะคะเนาะ แม่ เอฟ ซี คนไหนสนใจก็ทักมาได้นะคะเนาะ นี่นะคะเนาะ นี่นะคะเนาะ วันนี้น้องพัดก็ไปส่งของมาแล้วนะคะเนาะ นะคะ
เขา
นะคะ นะคะเนาะ
หมัก อุ้ยชุดจัง
นะคะเนาะ นี่นะคะเนาะ เนาะ
เหมือนจะดมซะเลย
หน่อไม้นะคะเนาะ
เจ้านั่น
นะคะ หน่อไม้อัดถุงนะคะ
นี่ไง
นี่นะคะเนาะ พร้อมส่งนะคะเนาะนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ
ใช่เสื้อเซ็กซี่ตัวหนูตัวมันมีกางเกงด้วยจะหาไม่เจอ
ไปก็แกะต้มนะคะถ้าคุณแม่
ต้องใส่
เอฟ ซี คนไหนกินไม่ทันก็
ไปฉี่
ซื้อไปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะเนาะ
ซื้อ
เราก็อยากกินก็เอาออกมากินนะคะเนาะ
เราเบื่อซื้อหนู ซื้อ
นี่นะคะ
เจ้าละ
หอมๆอ่อนๆนะคะ น้องพัดขายเป็นโลนะคะเนาะ
แก้วมาแบบใคร
นะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะเนาะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ แปดห้าเก้าแปดแปดสี่แปด
แล้วก็มีเสื้ออีก
นะคะเนาะ
ผ้าผ้านิ่มมาก
เบอร์นั้นมีไลน์ด้วยนะคะ
ไปใช้บอกกุชชี่ เออกุชชี่ กุชชี่หรือชาแนลกุชชี่ ผ้าเย็นเย็น
คักได้พันนะงาม
หึ
งาม
ตัวนี้เอาไปให้ไอ้เต่า
เออ คือมัน
ใส่ดูว่ามันจะหล่อไหม
หล่อหล่อ มันขาวด้วย
เออ เออเอา แต่จริงๆมันใส่เบอร์ L ไงแต่ว่าจะให้
เรานึ่งสุกออกมาแล้วเราก็ซ้อนถุงนะคะเนาะ เราจะไม่ให้นิ้วมือเราโดนหน่อไม้นะคะเนาะ
เสื้อตัวนี้ตัวผ้า
เราจะไม่ได้จับอีกนะคะเนาะ
เออกันเลย
เราจับแค่
เออน่ารัก
รอบเดียวนะคะ จับตอนที่เราเข้าถุงครั้งแรกตอนที่ยังไม่ได้นึ่งนะคะ
ใส่เลย ซื้อได้อยู่ ใส่ไม่ได
งาม
้
แมนเหรอ
ใส่ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้ เอาไปเถอะยาก็ เออคือตัวละห้าร้อย
บอก
เสื้อตัวละขาย
อืม
แม้จะซื้อได้ยี่บอก
เจ้าละซื้อ
มันซื้อไม่ได้
ลองเจเอาหันหาลูก
<coughs>
โอ้ชุดเนี่ยที่กูบอกชุดเซ็กซี่อ่ะ
อย่าอ๋ออัดคลิปอยู่
เอ้ยนาดีซื้อดอกน้อยก็กระดอ
มันเป็นทรงนี้ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นชุดเซ็กซี่แล้วก็มันจะมีกางเกงเอวสูง แต่มันหากางเกงไม่เจอ เดี๋ยวเราจะหากางเกงให้ดู
เราเอามาขายบ่นี่
นะคะเนาะ หน่อไม้อัดถุงนะคะ
เอฟซีซื้อ
นึ่งสุกแล้ว นึ่งสุกก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ เราก็
ที่สภาพที่
เมียไหม
ไอ้นั่น
เขาเราซื้อเนาะ
ไอ้นั่นนะคะเนาะ
ไอ้เต่า
เราก็ซ้อนถุงอีกนะคะเนาะ
แต่มันใหญ่เลยจะ
ก็พร้อมส่งนะคะขายเป็นโลนะคะเนาะ
อย่าไปเลย
ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะเนาะ
เสื้อตัวนี้ก็ยัง เสื้อไม่ได้
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ
ไม่หรอ
ขอบคุณค่ะ